And his name is John C.
ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็พบกับช่อง Zero CH นะฮะ เป็นช่องที่เกี่ยวกับเกมต่างๆนะฮะ เกมเก่าเกมใหม่ฮะ ช่วงนี้เล่นหมดเลยนะ แต่ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะ แต่ผมจะมาสอนการตั้งค่าเซตปุ่มในแอป my boy นะฮะ ตัวนี้เลยนะ ตั้งค่ายังไงฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ก่อนอื่นช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะ ไป เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือไฟล์เกมโปเกมอนของผมนะ มันเป็นเอฟเฟกต์เสียงนะ ผมโหลดมาไว้ แล้วก็ เข้ามาปุ๊บเนี่ย กดเข้าไปที่ ไอ้รูปประแจตรงนี้นะ เห็นไหมฮะ ไอ้รูปประแจตรงเนี้ย ฮะ กดเข้าไป แล้วก็ถ้าเราจะเซตปุ่มนะฮะ ให้กดมาที่ วิดีโอนะฮะ อันแรกเลยนะฮะ ถ้ามีเสียงรถหรือเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะ คือ บ้านผมใกล้ถนนนะ ต่อมานะฮะ ให้กดอันนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่จะเป็นปุ่มแนวตั้งนะ ให้เราทำเป็นแนวนอนนะ โดยการทำโทรศัพท์ให้นอนนะ ผมขอรีเซ็ตก่อนนะ รอบแรกก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ ก่อนอื่นเลยให้กดปุ่มย้อนกลับในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วให้กด อันแรกเลยนะเนี่ย อันแรกเลยนะ นี่ก็จะเป็นปุ่มนะฮะ ต่างๆเนี่ย ปุ่มที่สำคัญสำคัญนะ เนี่ย ปุ่มแรกคือปุ่มแฟลชนะ ปุ่มเร่งความเร็วในเกมนะ ปุ่มที่2ก็จะเป็นปุ่มเซฟนะฮะ ปุ่มที่3นะ ก็คือปุ่มแบบ ไม่ต้องมัวกดหาเซฟนะ แบบ กดปุ่มเนี้ยแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะ เข้าไปจุดที่เราเซฟไว้นั่นเองฮะ เนี่ย นี่คือปุ่ม A กับปุ่ม B นะฮะ ขยับได้ ส่วนถ้าจะเราโหลดไฟล์เกมที่แบบเป็นพวกต่อสู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ add ปุ่มเสริมนะฮะ เนี่ย ปุ่ม combo อะไรต่างๆนะฮะ เนี่ย พวกปุ่ม combo นั่น combo นี่นะฮะ โหลดมาได้นะฮะ และที่สำคัญนะ อย่าวางปุ่มเซฟใกล้กับปุ่มนี้นะฮะ เพราะบางทีเราอาจจะเผลอ กดเซฟโดยไม่ได้ตั้งใจนะ หรือกดโหลดเซฟโดยไม่ได้ตั้งใจนะ เอาวางห่างๆกันหน่อยแล้วกันนะ แค่นี้พอ จากนั้นแล้วก็กดย้อนกลับอีกที แล้วกดออกเลยนะ ตรงนี้ฮะ เนี่ย ปึ๊บ แล้วกดย้อนกลับอีกทีนะ แค่นี้ฮะ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะ จากนั้นให้กดรูปคนนะฮะ เนี่ย เนี่ย ไอ้ตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็จากนั้นให้เลื่อนลงมานิดนึงนะนิดเดียวพอนะ แล้วกดไปที่เมนูตรงนี้นะฮะ ที่เขียนว่า speed อะไรเนี่ยนะ ปึ๊บ ไม่ให้เราปรับ speed นะของปุ่มที่กดเร่งเกมนะฮะ รอบแรกมันอาจจะกดมาประมาณ8ประมาณ16เนี่ย ผมแนะนำให้ปรับประมาณ2นะฮะ เพื่อว่าจะไม่เร็วเกินไปนะแค่นี้พอนะฮะ โอ้ยหมาเห่า ช่างมันเถอะ ดังนั้นเราก็ลองไป test ดูนะฮะ ผมจะ test ในเกมโปเกมอนนะฮะนี่ฮะ เนี่ยเกม มันจะช้าแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วเรากดเร่ง speed นะ นะฮะจะรู้สึกว่าเร็วขึ้นนะฮะ ก็แค่นี้นะ เรากดย้อนกลับไม่ได้ฮะเราต้องกดตรงที่ปุ่มเมนูฮะ ปึ๊บกดออกเลยนะฮะ ก็ผมก็จะสอนเพียงแค่นี้แล้วกันนะ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะถ้าใครอยากได้แบบ ลิงก์ my boy แท้นะตัวนี้นะฮะเนี่ยตัวเนี้ย ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะ ก็แค่นี้นะครับบาย เจอกันคลิปหน้า